เอาละค่ะทุกคนสวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนดากิ ช่องปูนดาจังนะคะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ Yorn กายเวท ออกกายภาพแล้วก็ออกเวทด้วยนะ แต่คงไม่มีหรอกในเซตแต่คงไม่มีหรอกที่ใครจะทำในเซตสมรภูมิ แต่เราเนี่ยจะทำกายเวทเราจะออกกายเวทแทนนะทุกคน ซึ่งกายเวทนั้นเราต้องใช้ พลังแฝงนี้แหละ เราจะใช้พลังแฝงคนรวยก็ได้เพื่อผลิตเงิน ในช่วงต้นเกม พระเจ้าจอร์จเจอขี้รัวโอ้โหดีนะเล่นในแรงเอ้ยดีนะเล่นในโหมดธรรมดา ดีที่ไม่ไปกดแรงถ้ากดแรงก็คงจะ โอ้โหพระเจ้าจอร์จเฮ้ย จอร์จ กดเซลฟี่แป๊บ และนี่คือคอนเทนต์ Yorn กายเวทถามว่ากายเวทคืออะไรกายเวทคือ Yorn กายเวทก็คือออกกายก็คือ Yorn กายภาพบวกออกเวทไงบวกของเวท เราจะออกของกายภาพช่วงต้นเกม ในเกมจะออกของเวท นะคะ เราจะออกเป็นโอ้โหกิลเดอร์ชิปและไง พระเจ้าจอร์จ งานมาแล้ว เจอขี้รัวอีก
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
เล่นในโหมดธรรมดาไม่เป็นไรหรอกจะแพ้ก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าในโหมดแรงนะสิ ถ้าในโหมดแรงแพ้ไม่พอยังไม่ได้ดาวอีกอดดาวไง เราจะเปลี่ยนของกายภาพเป็นของเวท โดยการที่จะ
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
ฉันต้องเอาสลิงสติงฉันต้องเอาอะไรไว้เนี่ยเอาทอเอามอร์นิ่งสตาร์ไว้ใช่ไหม อันนี้ก็ออกเป็นเวทค่ะทุกคนเวท
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
แล้วก็ออกอันนี้ สมุดเขียว
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
นี่ของเวท3ชิ้นแล้วก็ของกายภาพ3ชิ้น บันเทิงจัด บันเทิงจัดเลย เล่นกับน้องเสกคนเดิม
หลบซ่อนจาก
เพราะว่าเขามาโรมมิ่งให้เราไง
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
บางคนถามว่าทำไมเราไม่ไปเล่นกับเพื่อน ในเกม บางคนเขาเล่นแรงค่ะ แล้วเราเล่น Yorn ในแรงไม่ได้หมายถึงว่าเล่น Yorn ออกกายภาพบวกเวทในแรงไม่ได้ ถ้าจะออกก็ต้องในธรรมดาอันนี้คือคอนเทนต์ มาทำคอนเทนต์ในโหมดแรงก็ สงสารเถอะสงสารฉันเถอะฉันไม่อยากโดนด่า
เราควรรู้จักเคารพ
ฉันไม่อยากโดนเพื่อนในทีมตอนเล่นแรง
และสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
ด่าจริงๆฉันก็มีแบบป้องกันดาวนะคะทุกคน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ฉันก็ไม่อยากจะ
ได้เลย
เสี่ยงแรงดี
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่อยากให้น้องเสกเขาดาวตกแต่เขาก็จริงๆเขาอยู่แรงคอนนะแต่ตอนนี้เขาตกแรงคอนแล้ว นะคะ กลับเข้าสู่เรื่องเกมดีกว่าจังหวะนี้เราได้เจอกิลเดอร์นะคะในฝั่งข้ามี carry เป็นตัวอะไรไม่มี carry เจริญ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต่อไป
เจริญพรเถอะโยม
ระวังดาวตก
กิลเดอร์ดักอยู่ในพุ่มปะชัดเจนเลย แล้วฝั่งเราโดน first blood ไปแล้วนะคะโดนคิรัว first
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
และคิรัวก็เอาไป2 kill แล้ว
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิ
จะแพ้หรือจะชนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
โอ้ยเนาะ จะแพ้หรือจะชนะก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่านี้ในโหมดธรรมดาถ้าในโหมดแรงก็คือ โดนรายงานแน่ๆ
พร้อมแล้ว
ที่แข็งแกร่ง
เราเล่นเรา โอ้ยสตาร์ไลท์นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราจะออกกายภาพตอนต้นเกมก็คือออก ชิปและ
ได้เลย
ชิปเป่ง งานมาแล้วงานมาแล้ว กลัวมันมาว่ะ
สอนศักดิ์สิทธิ์
ถอย
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
ฉันว่าตายนี้จะเจอตึงอะนะ ฉันพยายามจะยื้อให้เต็มที่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยฟอร์เรน
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ระวังดาวตก
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ได้เลย
โอ้ยไม่ไหว เฮ้ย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 
Enemy ultimate.
เฮ้ย
Slayer has been defeated.
ได้นี้จะไม่รอดตั้งแต่ต้นเกมแล้วล่ะ
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ต้นเกมน่าจะเปลหนัก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จังหวะนี้ก็เละ
An ally has been defeated.
ตั้งแต่ ต้นเกมแล้วค่ะทุกคน เละตั้งแต่ต้น เกม
Your tower has been destroyed.
เป็นมากกว่ากอง
ยังไม่ถึงเลทเกมมันเละซะแล้ว
An ally has been defeated.
ได้เลย
ต้นเกมก็เละ ซะละ ต้นเกมก็เละซะละทุกคน
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
ถอย ได้เลย
โอ้ยไม่ได้
Dragon has been defeated. ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันไม่ได้ทุกคนจังหวะมันไม่ได้ต้นเกมก็เละแล้วล่ะ
ระวังดาวตก
เฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โห
Onslaught. Enemy double kill. Shut down.
ถอย
แสงกันข้าอีกครั้ง
แรงเกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Double kill.
แรงจัด รูดไม่เข้าเลยอ่ะ เกิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวด้าเป็นแสงนำทาง
ยิงไม่เข้าอ่ะทุกคน
ศัตรูกำลังแอบ โจมตีป้อมอยู่
Your tower has been destroyed.
โจมตี อาญา ฝากดูแลป้อมด้วยป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ตอนนี้น่าจะไม่ชนะแล้วมั้ง โอ้พระเจ้า
ความมืดมิด
นี่มันไม่ใช่แรงแต่แบบ เล่นแบบแรงกันเลย
Ultimate.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ถอย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณ
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ทำไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้จริงๆ
ไม่ต้อง
Enemy double kill.
ได้เลยขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
จะแพ้นั่นแหละ กดยอมมันก็ได้มั้ง สาเหตุที่กดยอมแพ้
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
สู้ไม่ไหว นี่มันต้นเกมแม่งเละโอ้โห
Enemy ultimate.
ป้อมเลน มังกรของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
โอ้ย ไม่รอดแน่ๆในต้นเลทเกม
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
ได้เลย
เวทคือแบบ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
อุ้ยตาย
Shut down.
จะส่องแสงในข้าอีกครั้ง
โอ้ยทำอะไรไม่
An ally has
ได้
ขอโทษด้วย
been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ทำอะไรไม่
An enemy has been defeated.
ได้เลย
Enemy onslaught.
ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ออกเวทแล้วอันนี้
เวด้าเป็นแสงนำทางอาธนอร์
จะถึง late game ไหม ถึง late game ไหม ดูสกอร์ late game จะถึงไหมเหอะ
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
พยายามไม่แจกนะ แต่แบบตีไม่เข้าจริงๆ ฉันเกี่ยวอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้แจกซะหน่อยเหอะ
An enemy has been defeated.
ตีเข้ามากมั้ง อุ้ย
Have been defeated. Enemy bloodbath.
ตีไม่เข้าอ่ะ คลิปคอนเทนต์นี้ก็ไม่ น่าจะผ่านนะ
Your tower has been destroyed.
นาคอสปาดแรงจัด นาคอสปาดแรงจัดเลยอะทุกคน ต้นเกมนี้ขนาดนี้ late game มันจะไหวเลยวะ
Enemy triple kill.
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
ไม่น่าจะไหวแล้วทุกคน โอ้ยขนาดไม่ใช่แรงนะคะ ขนาดไม่ใช่แรงนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมเรากำลังถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
อุ้ยอุ้ย
Your tower has been destroyed.
โอ้ ยไม่ไหวแล้ว
Your tower has been destroyed.
โอ้โห
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ my god มันปาดแรงไปไหนวะเนี่ย
สุดยอดถอย
จบแพ้ แพ้ค่ะ แพ้ ถามว่ายอนเวทดีไหม ยอนกายภาพบวกเวท คำตอบคือ ไม่รู้ ที่เล่นเนี่ย ยังไม่ได้ของเวทเลยดิ ได้แค่ของกายภาพ และเกมนี้ก็จบกันไปด้วยสกอร์ ที่แบบ <sighs> นะคะ คือไม่อยากพูดหรอกไอเกมเนี้ยเกมนี้คือแบบ fail มาก ถามว่ายอนกายภาพบวกเวทดีไหมก็รอไปเล่นดูกันเองเนาะ ส่วนคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยอนเวทกายภาพดีไหมก็ดูคลิปนี้เอา ยังไม่ทันออกของเวทเลยเพื่อมันจบกันก่อนแล้ว ก่อนเลยนะคะแล้วกดรายงานก่อนเลยค่ะ เจตนากดไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีอะ
ก็เอียงเอียงเอียงแล้วไอ้นี่ก็ทิ่มเขาก็
กดไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีอะทุกคน
ไปแปรงฟันก่อน
แรงคอมมานเดอร์โอ้โห พระเจ้าจอร์จ
ไปเอายาสีฟันบีบค่ะไว้แปรงฟัน ไป แล้วล้างผ้า
แรงมาก เราไม่ทันได้ skill อะไรเลย
ไปอาบน้ำเลย
แล้วก็ตายซะแล้ว
เพราะน้ำจะส ให้แล้วน้ำไม่อาบยายอาบน้ำ
17,000 1,003 10,935 คอนงั้นคอนกัน จะบ้าตาย ยอนกายภาพยอนกายภาพบวกเวทค่ะของฉัน เฟลค่ะคลิปนี้คือเฟลมาก จบ กายภาพบวกเวท ยอนกายภาพบวกเวทเฟล เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องเราไว้นะคะ ถ้าเราพูดมากไปหรือพูดเร็วไปขออภัยด้วยนะคะทุกคนเพราะมันเป็นสไตล์ของเราค่ะทุกคน เกมนี้ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นอกจากคำว่าเละ เละจริงๆ ไปละบ๊ายบาย